สวัสดีครับก่อนเร็ว เร็วสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ นั่นแน่ สวัสดีครับใหม่สวัสดีครับใหม่สวัสดีครับ เจีย ฮะ เออ พอแล้วพอแล้วไม่สวัสดีครับแล้วครับพอแล้ว จ๊ะเอ๋ รุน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  รุน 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 เอ้ารุนรุน รุน รุน อาเจนเจียสวัสดีครับพี่จุนไม่สวัสดีครับแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ อ่ะอ่ะพลิกพลิกไหมคว่ำคว่ำให้พ่อดูหน่อยเร็วเร็วเร็วคว่ำหน่อยคว่ำหน่อยเร็ว เอาคว่ำหน่อยคว่ำหน่อย บุญ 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 บุญ
เฮ้ย ให้ดูหน่อย